สาวๆห้ามพลาดเด็ดขาด เผยวิธีทำให้รักแร้ขาวง่ายๆ ด้วยของใช้ใกล้ตัวขาวออร่าพุ่งค่ะ หลายๆคนประสบปัญหารักแร้ดำถูไม่ออกไม่กล้าจะเผยวงแขนเลยทีเดียวค่ะ ยกแขนทีนึงไม่รู้ว่ารักแร้หรือหลุมดำ ถูยังไงใช้ครีมอะไรก็ไม่หาย ปัญหานี้จะหมดไปเพียงแค่คุณมียาสีฟันค่ะยาสีฟันของใช้ใกล้ตัวเรานี่แหละค่ะ ที่จะช่วยให้รักแร้ขาวขึ้นได้ โดยการนำยาสีฟันเนื้อสีขาว ย้ำว่าเนื้อสีขาวค่ะ บีบใส่มือประมาณครึ่งข้อปลายนิ้ว แล้วนำมาถูรักแร้ก่อนอาบน้ำ ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที อย่าทิ้งไว้นานมาก เพราะจะทำให้แสบ ถ้าแสบให้ล้างออกทันทีค่ะ จากนั้นก็อาบน้ำตามปกติตอนล้างรักแร้ก็ใช้มือถูเบาๆไปด้วย ทำแบบนี้อาทิตย์ละครั้ง รับรองว่ารักแร้คุณจะขาวใสเนียนออร่าพุ่งแน่นอนค่ะ ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมยาสีฟัน ยี่ห้ออะไรก็ได้ รสอะไรก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 บีบยาสีฟันประมาณนี้ อย่างที่เห็นในรูปค่ะ ไม่เยอะมาก ขั้นตอนที่ 3 ทาเลยค่ะ ขอแทนรักแร้เป็นหลังมือนะคะ ไม่ต้องทาหนามากค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที หรือถ้าแสบก็ล้างออกเลยค่ะ เตือนอย่าทิ้งไว้นานมันจะแสบมากค่ะ ทำสัปดาห์ละ1ครั้งก็พอ ทำบ่อยๆไม่ดีจ้า ทำต่อเนื่องมันจะค่อยๆขาวขึ้นค่ะ อย่ารีบนะคะ อยากสวยต้องรอค่ะ วิธีง่ายๆนี่แหละ ที่จะทำให้คุณไม่ต้องกังวลกับรักแร้ดำๆอีกต่อไปแถมยังช่วยระงับเหงื่อและกลิ่นตัวอีกด้วยค่ะ อย่ารอช้ารีบทำกันเลยจ้า เคล็ดลับดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่เพื่อนๆรักและห่วงใยด้วยค่ะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืมถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ